สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada เขาจะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ยี่สิบสองนะยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับสีม่วงสีม่วงสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ให้ห้ากับหกนะมาเก้าหกนะครับเข้าเลยนะอ่าแต่ไปเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนู่นอืมแปดเก้าไม่เน้นนะครับไปเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งมาห้าเก้าเก้าเอ้ยมาหกเก้าเก้าหกนะครับเข้าเข้าหกนะอ่าก็ขอแสดงความยินดีเมื่อวานนี้มีเบิ้ลด้วยอ่ามีเบิ้ลสองสองนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้จะเป็นเลขอะไรเราก็มาชมกันเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่าน พิจารณานะครับพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฮานอยปกติเด่นสองกับสามนะครับสองกับสามคู่กันกับหกกับเจ็ดนะครับอ่าสองกับสามคู่กันทั้งหมดมันมีสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับขอเลือกที่หกกับเจ็ดนะหก สอง หก สามนะครับหก สอง หก สาม เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ สี่ สอง สี่ สามนะครับห้า สอง ห้า สามนะครับตามนี้เลยนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดว่างั้นเถอะใครชอบสี่ห้าก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับอืม อ่าครับมาดูใกล้ๆหน่อยอ่า ครับ สองสามคู่กับหกกับเจ็ดนะครับอ่าเขาฟันที่สามนะสามคืออยู่ตรงนี้นะครับอืมส่วนหกกับเจ็ดก็จะอยู่ส่วนบนนี่แหละข้างล่างเป็นตัวรองนะครับ อ่านี่คือชุดวินนะอ่าฟันธงที่สามก็เอาสามไปรูดไปวิ่งนะครับสามนะครับรูดวิ่งใครชอบสามนะใครชอบสองก็เอาสองไปรูดไปวิ่งนะครับตามนี้นะครับอ่าหน่อยหรือว่าใครชอบหกกับเจ็ดก็เลือกได้นะครับมันจะมาตัวหนึ่งละประมาณนี้นะครับ ขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ อ่าตามนี้เลยครับอ่าครับ เรียบร้อยแล้วครับอ่าฮานอยปกตินี้ออกหกโมงครึ่งนะหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับ อ่าโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้ครับครับสวัสดีครับอ่า